สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันที่17นะครับผม ขึ้นพลาสติกพี่น้องวันนี้ ได้มือแล้วพี่น้องได้มือขึ้นพลาสติกแล้ววันนี้เอาทั้ง แรงงานทั้งอับเนอร์นะครับ มาซอย6คนนะครับวันนี้ครับ บ่อพลาสติกพื้นใหญ่พี่น้องเฮ็ดยากนะครับ ฝั่งละ4ข้างล่าง2 6 5 10กว่าคนนะครับวันนี้ครับ ยืนเป็นมุมเป็นมุมนะครับล่มเฝ้าขึ้นแต่เช้าค้อนล่มสีมานะครับผม ติดจิบติดยางไว้นะครับ มากไว้ก่อนนะครับ เป็นไงนายกนางพูด นะครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ยานล่มมากก่อนนะครับผมเพราะว่าพลาสติกตรงเต็งนะครับ ลมแห้งขึ้นมาได้นะครับเฮ็ดยากครับผม มาแม่มาแม่
อ่า
มาแม่มาแม่
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร
ผู้ใดเอาผู้ใดมาซอยผู้ใดเอาผู้ใดมาซอยผู้ใด
มือโปรมือโปร
มือโปรว่ะ
มือโปร
โอ
คือบ่ต้อ้งเฮ็ดหยังเลยสี่นิ้วซื้อเลียจวดๆนี่
มาแล้วมาแล้วมือโปรมือโปร
โอ้พี่น้องเห็น
ว้าวแต่ว่าโอ้ยถ่ายเอาผมในเรื่องออก YouTube มาสั่นว่า
ได้ไปดีแล้วคุณ
ทีมงานอัปเดตครับผมวันนี้มาซอยขึ้นปฏิครับวันนี้6ลังครับแล้วเลิกแล้วเลิกครับ
ตีแล้วเจ้าขึ้นนะผมตีผู้เดียว
เพลงใด
บักกอกครับ
ประกอบ ไปไป นี่ละมือโปรเฮามือโปรมาซอยได้มั้นี่ มือโปรน้องไข่
บักกอกยิบเอว
มันอยู่ความที่หัวนี้ก็พอคุณละ
โอ้พี่ต่อกินคนเดียว
วันนี้อาตั้มก็มาช่วยครับบู
เดี๋ยวคนลืมไม่ไปลาเราต้องคน
หลังที่3นะครับผม หลังที่3 7:25 น.นะครับ ยังไม่แล้วหรอกครับผมล็อกไว้ซื่อๆครับผมเดี๋ยวจะมาล็อกคลิปอีกทีนึง นะครับ คลุมหลังคาแค่นี้มันนี้มีคนมาซอยหลายนะครับทีมงานครับเนี่ย ประมาณนี้แหละครับผมเหตุงานเมืองนอก งานก่อสร้าง งานเกษตร
หัวเลยโค้งจะสีเหยียบกันเลยไหมเนาะ นี่ ขึ้นเนี่ยเนี่ย ค่อยๆเด้อของลายเขาจะบอก
คงเหยียบส่งก็จะหัวก็ลงหมด
โค้งมึงเลยเหยียบต้องปูตะปูตะ ควันลงมัน
ผู้ใดพญายขับรถบ่พญายขับรถเมื่อแล้ว
เออถ้านี่คนหนองคาย
เหลือแต่คนของใคร
เดี๋ยวทุกคนน้องไข่
เชือหนึ่งถังยาเต็มอยู่ บ่มีคนจับค่อยๆเด้อโค้ง
เขาโค้งนี่ซัดอย่างเดียวว่าเหยียบทรงอย่างเดียวว่า
ถนนไงถังยาต้นชุดเลย
ว้าย อยากบอก ไปไหนก็ป้าเอาผู้ใดก็มาซอยมือนี่
ไม่ใช่พี่กินของ
มือโปรจากหนองคายนะ
มือปัวจากน้องไข่
เก็บเลยเก็บ
มือโปรจากหนองคายไม่ค่อย
บ่โกงได้นะไป
เอาสอนวะเอาสอนวะ
สอนเอาสอน
เอาสอน
สอนเมือง สะไค
สอนเมืองจะใครอย่าได้ข่อยอย่าได้ข่อยก็กินข้าวอยู่เอาอายเสร็จแล้วว่าถ้าข่อยลง YouTube ในเด้อสั่นมื้อเช้าดีว่า
พี่น้องเขียนพี่น้องเขียน
พี่น้องนี่เรายังอยู่เด้อเดี๋ยวเด้อเอาสอนครับผมนี่โอ้ยจากอัพเนอร์ทางอีดานครับผม
ฝากไปฮอดทางบ้านโน่นดูแน่ฮอดพี่น้องป้องไปทั้งคู่ว่ายังมีชีวิตอยู่
ใกล้บ้านนี่
ยังมีชีวิต
อยู่ไหนก่อนมันทินบอก
ยังมีชีวิตอยู่
อย่าท้ายไปคันอยู่บ้านทินน่ะอันนี้น่ะใกล้พวก
อยู่อำเภอเพญโอ้ยน้อยก็อยู่ได้ไปไม่ใช่ไกลได้ไปตัด
ใกล้มันใกล้
เอาย้อนมาอยู่ใกล้ไอ้พี่น้องเห็นเจ้ายังอยู่ดีสบายอยู่ ยังมีชีวิตอยู่นะ
ไปคลิปพี่น้อง รัดคลิปนะครับ เป็นสแตนเลสนะพี่น้องนะรัดนะครับ หุ้มพลาสติกนะครับมุ่งรัดพลาสติกหลังคานะครับโรงเรือนมะเขือเทศครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ เป็นวันที่ 17 นะครับผม สิงหาคมนะครับผมเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกมะเขือเทศนะครับผม ค่อนข้างสีล่มนะครับพี่น้องวันนี้ครับ เดินทางมาถึงหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับผม อันนี้ก็จะคุ้มเน็ตดำอีกทีหนึ่งนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเน็ตนะครับเน็ตแต่ว่าเป็นสีขาวนะครับ รูระบาย ตอนนี้ก็จะเน็ตผ้าเน็ตสีดำคุ้ม ให้เป็นร่มเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ หลังเว้นหลังครับพี่น้อง12 หลังบ่ครับ เนื้อที่ประมาณ5 ไร่นะครับ12 หลัง พลาสติก เน็ตพลาสติกนะครับ หลังเว้นหลัง
จอดมาได้วันนี้ย่างไว้
ย่างเหมือนจม อยู่
ปวดงุ้มงำงุ้มงำผมได้ยินอยู่
ยุ่งอยู่ย่าง
กัดเขี้ยวอยู่เลย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
สวัสดีครับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อคุณนายอีเดียวเบิ้งเอาเด้อ
ว่าได้ไหมว่าได้ไหมโอ้ยคุณได้อีเดียววะเด้อ
เบิ้งเด้อผู้ใดคุณนายเดียวซื้อรถหลุยส์วิกตอง กุชชี่กุชชี่
วางได้ก่อนอัน เมียอยู่บ้านนาขาวบ้านไข่บอก ผัวอยู่นอกเดี๋ยววันนี้
จะไปย่างห่างรถตัดย่างเส้นทันย่างเดอะมอลล์นะ
นาลอกการโน่นสิงนะจ๊ะ
กระเป๋าแบรนด์เนมเด้อคุณนายอีเดียวอย่าให้น้อยนะ
ว้าว่าได้ไหมว่าได้ไหม
สมกับผัวขึ้นหลังคาไม่ไหว
โอ้ย เขาว่ามาเฮ็ดงานสบายบ่แม่นติอีเดียวเนี่ย
อาชีพบ่ตกต่ำครับ
อาชีพบ่ตกต่ำมันว่าได้ไหม
หมอดูว่าไอ้ อนาคตได้งานบ่ตกต่ำอาชีพบ่ตกต่ำ
ส่งคือเนี่ยแม่
แม่นอีหลี
ถ้าได้กินน้ำนี่ส่งมีเสียงจักหน่อยได้ถ้าได้ขึ้นทางข้ามิดปานหยัง
ฮะ
มาแล้วนั่นน่ะ
เดินทางมาถึงหลังสุดท้ายนะครับ
กินอีก มันเป็นร่างกายที่แล้วที่ยังเก่าลงบ่ได้นอกจากน้ำ ตัดอยู่มัน ได้จักค่าดึงกันอยู่เว้ย
ดังแท้แน่นอนเลย คลิปข่อยคลิปนี่ดังแท้แน่นอนได้ มีกระเป๋าหลุยเนี่ยมีพระเอกเป็น
เมียนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยตะปุ่มอย่างนี้ดูไอ้ด้านเลยนั่งเล่นไพ่อะ
พระเอกช่องเลย คลิปนี้ดังนี่ต้องไป
เจ้าเห็นนั่น
นำพระเอกได้เนี่ย
เจ้าเห็นพญาสาธิตตายต่ำมานี่ท่านละเราดังอยู่เนาะ
อดิศรคนหากินแดนอิสราเอลว่าไปด้วย
เนี่ย
ไอ้ท่าน
สูงบางร้อย
พญาสาธิตกูนั่น
สูงบาง150ก็มาได้เด้อพี่น้องสมัครรวด140
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วด้วยคุณนาย
พญาสาธิตสาวเรามีแต่ผู้งามนี่น่ะ
เอาอีดีแล้วนะ
จะรอรับ เดี๋ยว
ง่ายมาอยู่แปซาใช่ไหม
รถเลยไหมครับหัวหน้า
ฮะ คนขาดอยู่นี่ฮะขาดครูผู้หนึงมาอยู่แปซาซะไป ฮะเบื่อไอ้สัส1 2 3 4 5 6 12หลังนะ
จะขึ้นไปใส่ของตะของไว้
มาเพียมาเพียมาเข้ากล้องเวียนแล้ว เป็นไงมาสอบถามอาการด้วยนี่เป็นยังไง
ฮอดแล้ว
บ่เคยเหงาเด้อสิเป็นลมนี่เรากินข้าวแล้วกัน
นี่เทื่อนึงเหรอเด้อันพาลูกน้องเมาเลิกว่าสั่น ลูกน้องเกิดกระทืบ
เนี่ย
จับได้
บ่อยากมาด้วยแล้วเนี่ยเหมา
เจ้าเลยเนาะ
ยังไงก็ไม่รู้โอ้
จับได้แล้วจักแล้วว่าผู้ใดรับเหมาเขาจมอยู่มาเลยออกปาก
หัวหน้างานไม่ได้เรื่องเลย เนี่ย
พี่กายเด้บักตาครับบักแจ๊ค
โอ้
เมาเลิก
ผมก็ ร่วมด้วยนั่นน่ะ
พี่ต้าไอ้ต้าพี่แจ็คบอกโอ้ผมไม่มาก็ด้วยเนี่ยถ้าเหมาอย่างเงี้ย
บ่ายสอง ว่าเหมาเลิกไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเหมาเลย
แล้วก่อนเที่ยงว่าสั่นโอ้ย
บ่ายสอง
บ่ายสามก็บ่แล้วเนี่ย
ออกปากแล้ว
เมาเลิกดีได้ผู้
หิวข้าวก็หิว
หัวหน้าผู้รับเหมาเลิกนี่วะ
จับได้แล้วบาที่นี่ เอาแล้วเจ้าวันนี้ ออกปากให้หมูจับได้
ลูกพี่มาหับมาสอนแล้วพุ่นน่ะ ไปตีเน็ตต่อว่าซั่นว่า
ผมก็อยากปิดจอบอยู่แต่ว่า
แต่ว่าเราว่าอยากเลือกบ่ายโมงน้ำหมู่นี่ได้เย็นนี่
ผมว่าสิพาปิดจอบว่ามันคาราคาซัง โอ้ยพี่น้องสิ
พี่น้องเรียน
แล้วอยู่ใกล้บ้านกัน
โอ้ย
ข้าวบอกพี่น้องเลย
ส่งข่าวบอกพี่น้องแล้วนะพี่น้องแล้ว สบายดีมา10 ปีแล้วท่าน
พอตู้ไปเมื่อได้กันเนี่ย ว่าไม่รถตะเว่บ่ได้หามือเราบ่มึงทีแล้ว
เที่ยงครึ่ง
ตอนนี้นะ
ครับ ลุยอีกคนละรอบจบ
อยู่ได้ก็ยอม โอ้ยพี่ต้อยจะเป้าขาดเนี่ย โอ้
โอ้ยเฮ็ดอิหยังไงวะเนี่ย
แม่มันหน้าดำ รู้จักสอนน้องไทยบ่ รู้จักสอนน้องไทยบ่ เอา อย่างของมันวะ
โอ
เฮ้ย
้
กูถึงว่าไม่ยอมพักกับเขา กูถึงว่า
อยู่ว่าท่านหมู่เด้อยู่ว่าท่านหมู่เด้หมู่สิเมื่อบ้านน่ะเด้นี่
โอ้มารอแล้วใครจะพี่ไม่รอเนาะ
อีกคนละล่องเรียบร้อยครับโอ้ย ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้หมอยาตัวเนี่ย